วง SIAM โซไซตี้ สนับสนุนโดย The Pizza Company
เอาละฮะชาวในSIAMครับรู้ไหมว่าจุดเริ่มต้นครั้งแรกของ planking เนี่ยเขาเกิดขึ้นเมื่อปี 1997 นะฮะเกิดขึ้นจากเกมที่มีชื่อว่า Lying Down ครับซึ่งผู้คิดค้นชาวอังกฤษเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าเป็นอะไรที่งี่เง่าที่สุดเพราะว่าเขาจำไม่ได้ว่าวันนั้นนี่เกิดอะไรขึ้นบ้างก็เลยเกิดมาเป็น planking ที่เราได้เห็นในปัจจุบันนะครับหลังจากอังกฤษแล้วไม่พอครับมาอันยองอาเซโยที่ประเทศเกาหลีไปบูมที่เกาหลีใต้ครับชาวเกาหลีใต้แดนสมเนี่ยนะฮะเขาก็เลยเรียกเกมนี้ว่าเกมแซงตายฮะ เกาหลีใต้เนี่ยอย่างที่บอกรู้แล้วเป็นประเทศแบบว่าเทรนด์นิยมนอกจากเกาหลีใต้ดังแล้วไปดังต่างประเทศที่อื่นอีกนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสอเมริกานิวซีแลนด์ไอร์แลนด์แล้วก็ออสเตรเลียนะครับ งงอะสิประเทศไทยก็เป็นเหมือนกันประเทศไทยเขาก็นิยมเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยนะฮะได้รับอิทธิพลโดยตรงครับจากชาวออสซี่เลยทีเดียวฮะ บอกไปก็ไม่เห็นฮะเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าแปลกจริงๆนะฮะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการอะไรที่แบบสิ่งเสี่ยงนะครับการทำอะไรที่ตื่นเต้นเนี่ยมักจะเป็นความรู้สึกที่ได้รับความนิยมจากคนทั่วโลกอยู่เสมอๆนะฮะอย่างที่การทำ planking เนี่ยนะฮะเป็นการแผลงนะฮะเป็นการออกจากกรอบเดิมๆที่มีการถ่ายรูปแบบเก่าที่เป็นการถ่ายรูปแบบใหม่นะฮะยิ่งมีเขาเรียกว่าอิทธิพลหรือว่ากระแสนะครับได้รับอานิสงส์จากสังคมออนไลน์เนี่ยนะฮะพอเราถ่ายรูปมาปั๊บ เราไปโพสใน Twitter เราไปโพสใน Facebook เราไปโพสในเว็บต่างๆเนี่ยนะฮะมันทำให้การเชื่อมต่อเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วคลิกปุ๊บปีดปั๊บคลิกปุ๊บปีดปั๊บ หลังจาก planking เนี่ยนะฮะผมจะบอกนิดนึงว่าเขามีวิวัฒนาการ planking เสร็จไปแล้วมีการถ่ายรูปแบบเหมือนการแกล้งตายแล้วก็จะมีเขาเรียกว่า levitating ครับอย่างที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันคืออะไร levitating นี่นะเป็นการถ่ายรูปอีกแบบหนึ่งที่ ถ่ายยังไงก็ได้นะครับเป็นการต้านแรงโน้มถ่วงถ่ายยังไงก็ได้ที่แบบว่าเท้าเนี่ยไม่อยู่ติดพื้นแบบนี้ฮะ นี่แบบนี้ฮะนี่เหมือนการถ่ายรูปรับปริญญาอะไรแบบนั้นเนี่ยนะฮะซึ่งการถ่ายรูปแบบ levitating เนี่ยนะครับผมจะบอกนิดนึงว่าจริงๆต้นกำเนิดเนี่ยมาจากเอเชียของเรานี่นะฮะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งฮะเขาบอกว่าถ่าย planking แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันอยู่นิ่งเกินไปเลยอยากทำอะไรที่มันแบบแปลกๆไปอีกแบบหนึ่งนะฮะหลักการการถ่าย levitating ง่ายๆครับการทำอะไรก็ตามนะครับกิริยาท่าทางชีวิตประจำวันเดินนั่งยืนนอนเนี่ยนะฮะแต่ว่ามีข้อยกเว้นอย่างเดียวคือเท้าเนี่ยห้ามแตะพื้นครับ